สวัสดีครับเพื่อนยูทูบเบอร์ครับ กลับมาพบกันอีกนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 26 พฤษภานะครับ เมื่อเช้าฝนตกพรำๆผมก็เลยไปซ้อมวิ่งมา ก็อันนี้ครับเป็นชุด ที่ผมใส่เอาไว้นะครับในการวิ่งนะครับ ก็ขออนุญาตถอดนิดนึงแล้วกันนะครับ จะได้เห็นหน้ากันชัดๆนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย ทางผู้ว่ากทมนะครับ ก็ออกมา ผ่อนปลนให้นะครับสำหรับคนที่วิ่งในสวนสาธารณะเนี่ย จะไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงผมคิดว่ายังไงเราควรจะต้องใส่เอาไว้นะครับ ก็อันนี้เป็นหน้ากากผ้านะครับที่ สำหรับเป็นผ้าบัฟก็ได้นะครับนักวิ่งทั่วไปน่าจะหาได้ เพราะว่าจริงๆไอ้พวกหน้ากากอนามัยเนี่ยคงไม่แนะนำอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ได้เหมาะสมสำหรับการออกกำลังกายนะครับ จะมีหลายคนยังเห็นอยู่นักวิ่งที่แบบใส่หน้ากากอนามัยวิ่งนะครับ มันจะหายใจไม่ออกนะครับ สุดท้ายจะมีปัญหากับระบบทางเดินหายใจนะครับ ก็แนะนำนะครับลองหาดูว่าเป็นหน้ากาก เป็นผ้านะครับสำหรับออกกำลังกาย มันจะมีแบบพวกปั่นจักรยานเนี่ยครับหรือว่าคนที่วิ่งอยู่แล้วนะครับมีผ้าบัฟเขามีขายอยู่นะครับ ไม่ต้องแพงนะครับ แต่จริงๆพวกนี้เนี่ยมัน สิ่งที่มันป้องกันนะครับมันก็คือป้องกันว่าเวลาเราไอเราจามเนี่ยสำหรับตัวเราเราไม่ไปแพร่กระจายออกไปนะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถป้องกันให้แบบคนอื่นเข้ามา เพราะว่าพอเปียกน้ำเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถไปป้องกันอันตรายอะไรได้นะครับ ซึ่งก็ไม่ต่างกับ หน้ากากอนามัย เพราะว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยสุดท้ายถ้าเปียกเหงื่อแล้วเนี่ย คุณสมบัติในการป้องกันละออง droplet นะครับ เรื่องไวรัสที่มันติดมากับไอ้ละออง ไอจามเนี่ยมันยังไงก็ป้องกันไม่ได้อยู่ดีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยจริงๆการที่เราใส่หน้ากากเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยทุกคนถ้าใส่นะครับ มันจะได้ไม่ไป กระจายออกไปนะครับ ถึงแม้เขาจะผ่อนปรนให้นะครับยังไงผมคิดว่าเราควรจะ ใส่หน้ากากเอาไว้ ลองไปหาซื้อดูนะครับ <coughs> มันก็มีหลายแบบนะครับ แบบ <coughs> บางๆ อันนี้ใส่วิ่งนะครับ ใส่ <coughs> ปั่นจักรยานนะครับ ซื้อจากร้านจักรยาน อันนี้ก็เป็นงานวิ่งทั่วไปเขาก็จะมีขายนะครับ เป็นผ้าแบบผ้าบัฟที่สามารถเอามาใช้ได้นะครับ อันนี้งานของโรงเรียนผมเองนะครับ ก็นะครับสามารถเอามาพันใส่คอโพกหัว ปิดปากปิดจมูกได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเราก็ลองเอาไป apply เอามาลองใช้ดูนะครับ แล้วก็ จะได้ป้องกันว่าอย่างน้อยเนี่ย ทุกคนเนี่ยถ้าทำอย่างเงี้ยเราจะไม่ไปแพร่เชื้อออกไปนะครับ แล้วก็ เวลา stage ถัดไปเรื่อยๆที่มีการผ่อนคลายมาตรการนะครับเราการ์ดไม่ตกนะครับยังไงเราต้องป้องกันต่อไปเรื่อยๆนะครับคือวันนี้เชื้อมันไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับแต่ว่า วันข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องเปิดประเทศนะครับเพราะเราเป็นระบบเศรษฐกิจแบบเปิดนะครับเราก็อาจจะต้องมีการเปิดพรมแดนนะครับคนที่มีเชื้อจากต่างประเทศอาจจะต้องเดินทางเข้ามานะครับคนไทยเองเราก็ต้องรู้จักป้องกันตัวเองนะครับเราก็ไม่แพร่เชื้อให้ใครแล้วเราก็ไม่อยากให้ใครมาแพร่เชื้อให้เรานะครับแต่เรื่องของเศรษฐกิจมันก็หยุดไม่ได้นะครับเราไม่สามารถปิดประเทศเป็นแบบ พม่าหรือว่าประเทศที่แบบเป็น ประเทศเศรษฐกิจแบบปิดนะครับยังไงเราเป็นเศรษฐกิจแบบเปิดนะครับยังไงวันใดวันหนึ่งเนี่ย เราต้องพึ่งพิงต่างชาตินะครับฉะนั้นเราก็ต้องเปิดประเทศออกไปนะครับวันนี้คนไทยไม่ได้ติดเชื้อแล้วนะครับแต่ ใน3เดือนหรือ6เดือนข้างหน้าเนี่ยเมื่อรัฐบาลหรือว่าคนไทยพร้อมแล้วนะครับเราก็คงต้องเปิดประเทศออกไป นะครับเพื่อให้ต่างชาติเข้ามานะครับเศรษฐกิจจะได้หมุนเวียนต่อไป นะครับก็ นิดเดียวนะครับสำหรับเรื่องเศรษฐกิจเรากลับมาเรื่องวิ่งดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องว่าทีนี้พอเราใส่หน้ากากเนี่ย การหายใจอาจจะติดขัดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็เลยจะมาขอแนะนำเทคนิคในการหายใจนะครับซึ่งปกติเนี่ยนักวิ่งทั่วไปนะครับ ไม่แน่ใจบางคนเคยรู้เทคนิคนี้อยู่แล้วหรือเปล่านะครับแต่ว่าการวิ่งมันมีเทคนิคของการหายใจอยู่แล้วนะครับก็คือหายใจเป็น step นะครับคือ เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกตามจังหวะเท้าที่เราวิ่งนะครับหรือจะเป็นจังหวะ3ก็นะครับก็จะเป็นเข้าเข้าเข้าออกออกออกนะครับก็ตามจังหวะเท้าอย่างเช่นเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าเข้าออกออกออกเข้าเข้าเข้าออกออกออกนะครับทีนี้การหายใจ ปกติถ้า เราไม่ได้ใส่หน้ากากนะครับเราก็หายใจเข้าทางจมูกออกทางจมูกหรือออกทางปากเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอเรามาใส่หน้ากากตัวนี้บางทีการหายใจทางจมูกมันอาจจะไม่สะดวกนะครับเราก็ต้องฝึกการหายใจทางปากด้วยนะครับก็เหมือนนักว่ายน้ำ ครับเขาก็หายใจเข้าทางปากนะเขาก็ปล่อยออกทางปากหรือออกทางจมูกนะครับอันนี้ นักวิ่งลองไป ฝึกดูนะครับเนี่ยนะครับผมก็ลองทำให้ดูนะครับ อาจจะเป็นการเข้าทางจมูกแล้วก็ออกทางปากนะครับหรือเข้าปากออกจมูก เข้าปากออกจมูกก็เข้าปากออกปากยังไงก็ได้นะครับเราวิ่งลองเอาไป ฝึกซ้อมกันดูนะครับ นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ครับการหายใจมันก็ขึ้นอยู่กับ step ของเท้าเราเวลาวิ่งด้วยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วนะครับ บางจังหวะเราอาจจะต้องหายใจแค่2เท้านะครับ ก็ออกนะครับ หรืออาจจะ4เท้าก็ได้กันนะครับ ก็อันนี้เราลองทำดูนะครับ มันก็เป็น routine ในการซ้อมนะครับเป็นการฝึก tempo ด้วยนะครับ นะครับ อันนี้ลองเอาไปฝึกซ้อมดูนะครับ แล้วก็ได้ผลยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับการหายใจออกทางปากเนี่ยอาจจะมีข้อเสียนิดนึงนะครับ ที่อาจจะทำให้คอแห้งเร็วนะครับ ก็นักวิ่งเนี่ยก็ วิ่งไปจิบน้ำไปได้อยู่แล้วนะครับ ก็ลองไปฝึกซ้อมดูนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยลองทำนะครับ แล้วยังไงก็กลับมาเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ